สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาพูดถึงหนังฮีโร่แต่เราพูดถึงหนังฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งที่เพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไป ซึ่งมันก็เป็นมาจากทางฝั่งของตะวันตกอะเนาะก็นับรวมเหมือนกันละกัน แล้วก็แฟรนไชส์นี้จริงๆเนี่ยมีมาหลายภาคมากแล้วเป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากนิยายนั่นเองครับนั่นก็คือ Hunger Games นะครับผมถ้าเอาเป็นหนังแบบหนังของมันจริงๆเนี่ยก็จะมีภาคหนึ่งถูกไหมแล้วก็เป็นภาคสอง Catching Fire ภาคสามเป็น Mockingjay แล้วก็ Mockingjay เองเนี่ยแบ่งออกเป็นสอง part ก็เท่ากับว่ามีสี่ภาค แล้วหนังอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ห้าของแฟรนไชส์นี้นะครับผมนั่นก็คือ Hunger Games ที่ย้อนอดีตกลับไปนะครับผมไม่ได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง Hunger Games แต่เป็นเรื่องราวของประธานาธิบดีสโนว์ต่างหากนะครับผมนั่นก็คือ The Ballad of Songbird and Snake นั่นเองหนังเรื่องนี้นะครับผมผมไปดูแบบที่ผมไม่ได้ดูตัวอย่างอะไรเลยรู้เพียงอย่างเดียวว่ามันเป็นเรื่องของ Snow นะแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรมาก่อนเลยนะครับซึ่งเราเองเนี่ยถ้าคุณดู Hunger Games มาผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเกลียดตัวของ Snow อยู่แล้วล่ะแต่ในวันนี้นะครับผมเราอะไปดูมาแล้วเรารู้สึกเลยว่าเราถามว่าเราเกลียดสโนว์เหมือนเดิมไหมเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่แต่อย่างใดแต่เราเข้าใจเขามากขึ้นแล้วก็เข้าใจคำหนึ่งเลยที่มันมีพูดในหนังแล้วก็เป็นสโลแกนของหนังเรื่องนี้ที่คนเขาพูดกันนั่นก็คือคนน่ะไม่ได้โหดร้ายคนไม่ได้เลวร้ายหรอกสิ่งที่เลวร้ายจริงๆเนี่ยมันคือโลกต่างหากนะครับหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การดูมากๆความยาวเนี่ยเกือบๆสามชั่วโมงเลยนะครับสองชั่วโมงครึ่งแบบเกินครึ่งมาด้วยอ่ะคือนานมากๆแล้วก็เป็นหนังที่ถึงแม้จะนานนะแต่อัดแน่นนะครับผมก็คือไม่มีน้ำเลยมีแต่เนื้อเนื้อเลยโดยหนังเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามองค์นะครับผมก็จะเป็น part หนึ่ง part สอง part สามอัดมารวมกันเลยแต่ละ part เนี่ยก็เล่ากันแบบว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงของตัวละครให้เราได้เห็นบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดสุดๆอ่ะคือตอนแรกผมคิดว่าโอเคได้สักแปดเต็มสิบเนี่ยก็คงจะเจ๋งแล้วอันเนี้ยผมอ่ะต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบหนังเครียดๆเป็นคนชอบหนังที่แบบเออความคิดเรื่องถูกผิดเป็นยังไงหรือว่าโลกมันเป็นยังไงการเมืองการปกครองอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาตรงใจผมมากๆผมให้สิบเต็มเลยนะครับจริงๆอาจจะให้ เก้าจุดเจ็ดห้า แล้วกันหักไป ศูนย์จุดสองห้า เพราะว่าสามชั่วโมงที่อัดแน่นนี้มันขาดอย่างนึงไปนะมันไม่มีอารมณ์ขันในหนังเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับคือมันไม่ขำเลยอะไม่มีจุดไหนให้เราอมยิ้มได้เลยมีแต่ความตึงเครียดความมันความเดือดทั้งนั้นแต่บอกไว้เลยว่าทำออกมาดีมากๆนะครับผมและล่าสุดเนี่ยหลังจากดูจบมาผมก็ไปเช็คคะแนนใน Rotten Tomato มานะปรากฏว่าทางฝั่งของนักวิจารณ์เนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับให้อยู่ที่หกสิบเท่านั้นเองแต่ฝั่งคนดูให้อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันออกมาดีจริงๆแล้วก็ควรค่าแก่คะแนนของฝั่งคนดูแล้วล่ะคือไม่รู้จะติตรงไหนเลยอาจจะติได้แค่นิดหน่อยก็คือไม่มีอารมณ์ขันเลยไม่หัวเราะเลยแต่ผมไม่ได้ติดตรงนั้นไงมันไม่ได้เป็นข้อเสียของผมเพราะผมชอบหนังเครียดๆอยู่แล้วจริงๆผมผมให้สิบเลยแต่ถ้าแบบสำหรับคนที่อยากได้ความผ่อนคลายหน่อยก็อาจจะ เก้าจุดเจ็ดห้า ละกันนะครับแต่หนังเรื่องนี้มีอะไรเยอะมากๆมีข้อคิดมีทั้ง การเปลี่ยนแปลงของตัวละครเรื่องราวของมนุษย์อะไร ครบไปหมดเลย แล้วก็จะมี Easter egg มีเกร็ดต่างๆ ที่ทำให้เรานึกถึง Hunger Games ภาคปัจจุบันนั่นเองครับผม อันนี้ก็มีอะไรที่ทำให้เราชวนคิดถึงเรื่องราวของ Hunger Games มากมายเต็มเรื่องนี้ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจถึง landscape ของเรื่องราวมากขึ้น เข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้นถึงเกมล่าชีวิตนี้มันเป็นยังไงนะครับ โดยรวมแล้วชอบมากๆเลย แต่เราไม่อยาก spoil แล้วกัน เรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูในโรงภาพยนตร์เอง รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยผมดูกลับมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะมานั่งย้อนดู Hunger Games ใหม่ วันนี้ดูภาคแรกกับภาคสอง แล้วพรุ่งนี้ภาคสามกับภาคสามภาคสองก็สองวันจบเลยนะครับผม ท่านผู้ชมใครชอบ Hunger Games เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Daily นะครับ หากผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงในวันนี้ลาแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ